ครับกราบสวัสดีแฟนคลับแฟนช่องครับพี่น้อง FC ทุกท่านมื้อนี้พาพี่น้องแฟนคลับแฟนช่องมา หาคุณยายฝันแม่นครับพี่น้อง FC ทุกท่านมาแล้วมาแล้วมาแล้วหลายคนหลายคนถ่าครับพี่น้อง FC ทุกท่าน คุณยายฝันแม่น งวดที่ผ่านมา80ครับพี่น้อง FC ทุกท่าน งวดนี้แอดเองมาตามฮอดบ้านฮอดซ่องให้เลยครับพี่น้อง คุณยายเพิ่นฝันไปเดี๋ยวตัวเลขแนวทางฝากตอนพี่น้องไปเดี๋ยวมื้อนี้รู้เรื่องครับพี่น้อง FC ก่อนจะชมคลิปนี้ฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์อย่าลืมกด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำเด้อพี่น้องเด้อเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช็อตเด็ดๆจากทางทีมงานครับ มื้อนี้แอดเองฮอนมาฮอนหมองฮอดบอลบรรยากาศอยู่ในบ้านในเรือนคุณยายเพิ่น กลับมาจากวัดวังหันครับพี่น้อง FC ทุกท่านก็สิไปบอกไปจานำคุณยายครับพี่น้องไปนำทางทีมงานไปครับ ครับสวัสดีคุณยายครับพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
อ่าสวัสดี
สวัสดีคุณยายค่ะ
จ้าสวัสดี
ยายฝันแม่นอีหลีเนาะค่ะ คุณยายหอม
แต่จากมันที่แม่นบ่แม่นอย่างย้ายฝันวางท่านย้ายกะตีเอาห้างแต่มันกระทึกนี่
เออ เขามาหลายงวดแล้วเด้เนาะ
นั่นละ
งวดที่11ก็แตกสามโต งวดบ่หันก็ได้8008
เกือบแล้วถึงสามตัวบนอยู่เลย
บ่หันนี่
แม่น
ว้าย
หันถึงหนึ่งหนึ่งหันเด้หนึ่งหนึ่งหนึ่งหันเด้
เออ
แล้วไปเสียหายยังก็หา
หาลังแคมันที่คิ้ว หาลังแคก็บ่ฝันฝันเงิน
คันฝันนี่คือมักออกเนาะ
วัดวังหัน
งวดนี้ฝันออกไปจ้า
ยายฝันว่า หลานน่ะ หลานมันเป็นตำรวจนั่นแต่คือมันยังน้อยๆอยู่เนี่ย
จ้า
มันลงจะเอามีดดวงคาแพมาแทงยาย ยายสูนยายยายโดดใส่มีดดึงญาติมีดออกมันยายได้มีดยายเราเอาทั้งด้ามมันน่ะต่ำมันจักไปต่ำถือใส่ต่ำขึ้นใส่มันแล้วมันให้ละท่าน จับมึงช่วงสิมาสร้างมาสู้แม่แกมึงแท้ท่านน่ะ
เออ
แล้วว่า
ก็อยู่สู่ไม่แก้วแค่เจ๊
มาสู้แม่แกมึงสิ
อืม
ยายลงไปเบิ้ง อันตำราฝันได้ฝันไว้ได้จับมีดได้จับอาวุธนี่ของว่า
ค่ะ
625เนี่ย
หก
สอง
652
652
เพราะว่ายายเสียง24
652
25 28 29ยายเสียงมึง
ยายเซียนตัวใดก็24 25
28 29
28 29
นี่ตัวเท่านี้ล่ะยายเสียงหลายหลักมันบ่ฝันคืนนี้ก็เสียงอยู่บ่ฝัน
สองตัวตัวใดก็ค่ะ
2 2 2 5
25บ่
24 25 28 2เนี่ยก็
29
29
24 25
28
โอเค
29
ตามตำราฝันบ่จ้า
ตามตำรา มาย้ายเรียกไหน
เขียนไว้ก่อนบ่หรือจังไปเสี่ยงที่หลัง
ลองเอา เขียน ไว้หกหลัก หลายสันเสียงละสี่หลักละนี่แหละหลักที่สามยายฝันเนี่ย คือนี่ก็เสียงหลักสาม
อืม
สามก็คือเก้าละ34 35 38 39เก้า
อืม
มาฝันคือนี่
ยายอายุจักปีค่ะ
79 ปี 80ออกมาละ
80แล้วค่ะ
ออก80ออกมาเดือนสองเดือนแต่เดือนพฤศจิกา
79ย่าง80
คือว่าไปซื้อ571 517
ก็ยังว่าซื้อหาหนึ่งเจ็ด
<laughs> แต้มเดียวขอหล่อ เขาใส่มันถึงสามตัว
เลขนี่เป็นตำราฝัน
ฝันว่าเห็นมาได้หัน ว่าจะเว้าให้ฟังอยู่อันบัดค้างมมันเทอะไรจังในปะยายย้ำคงแล้วยายเลยมา
อ่า
ว่าจะเว้าขึ้นฝันให้พองเบิ่นฟังฝันเห็นมาโตแดงๆยางแลนพกบกพกบกไก่หน้าไปแลนพกบกพกบกพกบกไก่หมางเที่ยละจ้ะสองเที่ยสามเที่ย มาเน้นเป็นอย่างน้อยายมาเบิ่งทำนายฝัน มานั้นเป็น17โอ้517เป็น17 15
โอ
ยายทำนายฝันน่ะ
บัดมื้อสิออกบัดมื้อสิออกยายฝันย้ำ
แม่นเพิ่นฝัน
ยายฝันย่ำเขาหังว่าขายให้ยายเอาวันเต็มหมดแล้วเจ้ายังมาซื้อแต่รุ่นแจ้งกูมาแต่ใส่เรื่องนะกูก็ยันได้หวา
เขาก็ฝัน
เขาแต่ฝันน่ะ
แต่ว่าเมื่อคืนนี่ฝันตองวันแล้ว
ตำราฝันมีตัวใดแน่ก็ค่ะเมื่อคืน
แล้วฝันน่ะฝันว่าได้จับเมียดนั้นว่า 652
ค่ะ
652
52
พี่น้องก็ตัดเล่นเนาะ
24ก็แม่นบ่
ของที่น่ะอันเรียกเขาเฮ็ดไว้เขาเสียง มันเรียกหลักนะ
ค่ะ
24 25 28 29เรามาฝันวางสั้นหลาดหลายเรามาเบิ่งตำราฝันฝันว่าได้จับมีดจับอาวุธน่ะมันเป็น652
อืม เพิ่นเขียนไว้ก่อนจังสิเสี่ยง บัดเสี่ยงมาก็มาตรงกัน
เป็นที่ละ
เป็น652เสี่ยงแล้วนะ ตัวนี้สามตัว652สองตัวกับพี่น้องก็ไปตัดเล่นเนาะเห็นบ่
เอาตัวตัดแล้วนี่คือตำราฝันนี่แม่นเวลาคุณยายฝันจะออกตามตำราฝัน
ตำราฝัน อันนั้นฝันวางสั้นไปเบิ่งกันนาคือฝันเห็นมาล่ะเบิ่งตำราก็นะหนึ่งมีทิม5 17นั่นล่ะมันเป็น 517ฝันเป็นเลข้สามตัวน่ะ
โอ
อ
ยายก็เลืยไปซื้อเขาก็บ่ขาย
ม
<laughs>
เจ้ายังบ่ซื้อไว้แต่โดน
ค่ะ
ซื้อโคตรแม่สู่บอกคันได้ฝันคันได้เลขคือให้ปวกยังมาซื้อเห็นหรอ
ค่ะ
เอาคันมาขายนี่ก็ขายสามตัวบ่ขายอยู่คันสามตัวน่ะ517นั่นเนาะเพราะนะ71ก็บ่ซื้อ
อืม
โอ้
ซื้อแต่571 517ตัวเนี้ย
ค่ะ
อ๋อว่าเดี๋ยวฝันแล้วว่าซั่นแล้วว่า
มีฝันแล้วนะคะ
เสี่ยงเอา
เลยบ่ถือ
เลขแล้วเสี่ยงเลยเด้ตอนแรกแล้วเสี่ยงซะก่อนแล้วว่า
ยาย บ่เตียงแต่ว่าหันทำนายฝัน
มาตรงกับทำนายฝันเนาะ
ตรงสองอ่ะ
ตรงสองหา
กะเสียงหันละกะเสียงหันละมันว่าฝันจังสั้น มาฝันว่าได้จับมีดจับหยัง ที่แทงคนเนี่ยมันเป็นอหย่างฉันได้ไปเบิ่งตำราฝันเพิ่ม มันเป็น652
โอ้
เขาเสียงน่ะเสียง25
อืม
24 25 28 29
มาตรงกันเป๊ะเลยบัดนี้ กับทำกับ
มันเราเป็นสั้นละ
ก็ฝันกับทำนายฝันมาตรงกัน เลขออกมาตรงกันสองหาเนาะ
เมื่อคืนนี้ก็มาเสียงอยู่สามเลี้ยงหลักสาม มันแต่ว่ามัน บ่นอนบ่หลับมาแต่น้ำไม่ตุกแล้วน่ะไปเอาบุญเฮ็ดให้หลวงปู่เฮ็ดเรียกให้
อืม อืม
เลยนอนบ่หลับจนจะแกล้งจังไปมาเสียบแล้วกันหาลูกขึ้น หนึ่งเขา
ยายมักตัวใดค่ะ ตัวชอบ
ยายคิดว่าจะสิซื้อ อันอยู่อัน25 52
โอ้คือว่าคือกันเลย
มากตัวฝัน
225 52
หนูก็มักตัวนี้ล่ะว่าสิดึงลอตเตอรี่ไว้อยู่
อันนี้ย้ายไปเอาบุญ อันยอดเงินหลวงปู่ ผู้อินถวาย 15,230,050 บาท ยอดเงินเราเด้นะอันนี้ยอดเงินเราเอาออกมาก่อนหมู่หัน520,033 บาท เราเอาออกก่อนหมู่เด้นะเราเอาออกมาก่อนหมู่ซุ้มนั่นจังค่อยมายุ่มทัน
มันก็ มันก็อยู่น้ำหามันก็อยู่น้ำสองหาหาสองคือเก่า
เราเอา
ยายมักสองห้า
อืม
ห้าสองครับเอาลำเด้อพี่น้อง
ไปเฮ็ดบุญเพิ่นก็ได้ยอดประปาคือกัน
ค่ะคือยายจะไปทำบุญอยู่วัดเป็นประจำ
ไอ้เมื่อคืนนี้ก็ไป
ค่ะ โอ้ค่ะยายจะมีงานอยู่วัดนี่ไปประจำ
ไปเรื่อย งานวัดเนี่ยไปประจำ
ไปทุกวัด
ตื่นขึ้นก็ไปวัด
ค่ะ โอ้ไปทุกวัดพร้อม วัดแต่อยู่รอนี่ไปหมด
ไปหมด ว่าแต่เดินวานมาบุญอยู่ใส่แต่ยายแข็งแรงปีนี้ยายบ่กับปีกายนี่แหละยายบ่ค่อยไปดูยายบ่แข็งแรง
ค่ะ
อืม
ทางไปมองวันใดสำคัญว่าสิ่งสำคัญก็ไป อยู่ คืนนี้เพิ่นสวดพุทธาภิเษกบรรณาคายายก็ไป
ยายมักไปปฏิบัติธรรมนะคะ เอามีโชคมีหมานค่ะร่วมบุญกับคุณยายได้เนาะเพราะว่ายายไปทุกวัดเนาะค่ะเนาะ
ครับ
ค่ะขอบคุณคุณยายหลายๆค่ะ
ครับจ้าสวัสดีครับ ครับพี่น้องแฟนคลับแฟนช่องนี่เป็นตัวเลขครับพี่น้อง FC แนวทางของคุณยายฝันแม่นหลายคู่หลายคนถ่า งวดที่ก่อนงวดที่แล้วผ่านมาครับ80เราเกือบถึงสามตัวบนได้พี่น้อง เราหาไปซื้อ517เราเลยบ่ถึง <laughs> พลาดไปแต้มเดียว วันนี้ตัวเลขแนวทางของเพิ่นครับพี่น้อง FC ทุกท่าน 652 24 25 28 29แล้วก็7พี่น้องก็ไปพิจารณาเอา ทั้งช่องเสนอเป็นเพียงแค่สื่อกลางคุณยายเป็นแนวทางฝากตอนพี่น้อง FC ครับสมซาสมลือครับพี่น้อง FC ทุกท่าน ดาราในวัดมื้อนี้ปล่อยมาแล้วครับ 652 4 24 25กลับไปพิจารณาไปวิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนำกับพี่น้อง FC ทุกท่าน ฝากกดน้ำแน่ฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ อย่าลืมกด Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนมาเด้อพี่น้องเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆช็อตดีๆจากทางทีมงานครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ สวัสดีงามๆครับ